น้องเอรักแท้เสียงปรบมือดังๆหน่อยจ้า
หิวนมไหมล่ะพระยาค่ะ
รับบทบาทเป็นมินเยิง
เออเป ทำเป
ราชโอรส องค์น้องแห่งผืนแผ่นดินตองอูประเทศ
ไอ้นี่แสดงว่าเคยเลี้ยงลูก
ชมบทบาทการแสดงทั้งลีลาการร้องการรำ
ดี ทำเป ยุงไม่ให้ไต่ไลไม่ให้ตอมเลยนะ
ช่วงนี้ไม่มีปลาตะเพียนแล้วพระองค์
เอาแล้วถ้าทำยังไงอ่ะ
ดูไข่ปลาตะเพียนไปก่อน
โอ้โหมึงเลี้ยงเจ้า แขว่งให้ดี
เอ๊
น่าสงสาร
ช่วงนี้พบกับน้องโอมหงหยกราชัน
เชียร์ตัวเอง
เพื่อ มึงต้องการให้จากคนดู
เอ้ยเวทีหมอลำอยู่ฝั่งนู้นเฮ้ย
ระวงย้อนยุค เอ๊
แปะเบาๆเดี๋ยวองค์ตื่น
โยกเยกเออ ผู้ใดเลย
มีแลบลิ้นปิ้นตาใส่กูเดี๋ยวเถอะ
กูบอกแล้ว อย่ากินมากทุเรียนนะ
ทุกคนยนยิน ไม่ยังแต่สมอง เปิดเปิง ป่วนปัน
ใครวะ
เรื่องในวงศา ขาโศกสัน ผู้คนนับล้าน ไหลหลัง น้ำตาคน นับล้านไหลหลัง เรื่องพระบิดา ใครฆ่าท่านได้ แค่นี้ฝังใจ เสียจัง
ชมบทบาทการแสดงของคุณหนูลิเกน้องเอ รักแท้ครับท่านผู้ชม
กูสงสัยแล้ว ไอ้เหี้ย
อยู่ว่าจะไปตีเขาทำไมอ่ะ
ไม่ตีมันอ่ะ
มันพระเอก
เอ
กูอยากจะรู้ว่ามึงใครเนี่ยฮะ
ผู้ไหนเนี่ย
ไอ้เดี๋ยว
รับรางวัลก่อน
ไอ้ลงนี่
เดี๋ยวใครอ่ะเดี๋ยวใคร
มึงใครอ่ะ
ถามว่าคนใคร
มึงไม่เคยฟังเขาเล่าเรื่องเลยเหรอไอ้รักแท้
เล่าอะไร
เวลาเขาเล่าเรื่องเนี่ยมึงก็ตั้งใจฟังบ้างที่หาย
เป็นใครบอกมาเลยเป็นใคร
เออ
จะได้รู้
แล้วกูฉากนี้มันหน้าที่กูไอ้ตัวกะอาร์ตเลี้ยงหลานเลี้ยงพระเจ้าเนี่ย
กูเลี้ยงเด็กอยู่เนี่ย เป็นใคร
ดูที่เนี่ยขนาดพูดกับมันไม่สนใจกับกูเลยทุกหายเอาแต่รับรางวัลกัน
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ด้วยนะครับ
ช่วงนี้รับเชิญบ่อยด้วยกูว่าไปหมดแล้วสมอง
แล้วมึงอีกตัว
ขอบคุณมากครับ
ใคร
เวทีนี้เวทีลิเกเอกชัยราชันนู่นนกน้อยเสียงอีสานอยู่ฝั่งนู้น
ใช่หรือไงล่ะ
ช่อดอกไม้กูเล็กๆลงทุกปีทุกปีเลยนะ
ให้มันได้เถอะให้มันได้เถอะก็มึงเป็นใครอ่ะมึงเป็นใครไม่รู้เนี่ย
ไปรับรางวัลไปรับรางวัลไปรับรางวัลนู่นมาแล้ว
รับ พี่เขา อยู่ ฝากกูด้วย
ขอบคุณมาก
พอดีนะนู่นคนนำรางวัลมาให้คนแรกเขาพาหลานสาวเขามาเล่นด้วย
ใช่
พี่น้องกัน
อ๋อ
ปากมึงอย่างเนี้ยจวัด
ขอบคุณด้วยนะครับ FC ติดรางวัลไม่ถึงขอโทษด้วย
ทำไงทำไมอ่ะ
เวทีมันสูง
ไม่ต้องพูด
เวทีมันสูงไป
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลย
เป็นอะไรกันเนี่ย
มึงมาเป็นอะไร
ใครเดี๋ยว
จำกูไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่จำไม่ได้ใครคุณเป็นใครครับ
มินยัง
ตลกไหม
เอาดอกไม้ของคุณ
ราชโอรสมินเยิงไง
อย่ามาตลกนี่
อยู่นี่
นี่
อยู่นี่
เดี๋ยวนี้มันเป็นลิเกยุคไฮเทค
ให้เทคยังไง
โลกโซเชียลมันแรง
เป็นยังไง
ถ้าหากมาดเมนเล่นลิเกจริงๆอ่ะมึงเลี้ยงลูกกันมาเนี่ยอีก20 ปีกว่าพระเอกจะโตแล้วทำยังไงอ่ะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันตุ๊กตาโยนทิ้งไป
ไม่ต้องไปเล่นแล้วงานโน่นงานหน้าไม่ต้องมี
อ๋อ ลิเกเป็นเรื่องสมมุติ
เออ
แป๊บหนึ่ง ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับผมลิเกเล่นไวไหมครับแป๊บแป๊บเดี๋ยวไอ้นู่นตายแป๊บแป๊บเดี๋ยวนี่โต ประธานโทษเถอะนี่แกนั่งดูลิเกมา20 ปีได้ลุกไปขี้ไปเยี่ยวกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ไปเยี่ยวที่ไหนแล้วห้องน้ำมาอยู่ใกล้ๆห้องน้ำอยู่ไกล
แกลองถอดกางเกงชั้นในดูที่ป่านนี้ไม่เหลืองเต็มเป้าไปหมดแล้วนะ
ขอบคุณซองด้วย
เป่าไม่เหลือแต่คนดูเรากูก็เหลืองเหมือนกันนี่แหละ
อ๋อฝ่าบาทนี่โตแล้วเหรอ
โตแล้ว
โอ้ลิเกเล่นไวเดี๋ยวตายเดี๋ยวโตเฮ้ย
โตไวมากเลยพระพุทธเจ้าข้า
ก่อนจะพูดอะไรกูทุกข์ใจอยู่นะเว้ย
ทุกข์ใจเรื่องอะไร
มึงทุกข์ใจอะไร
ก็ตอนเย็นเลยดิพระองค์
ทำไม
ผมไปสั่งก๋วยเตี๋ยว
เออ
สั่งแม่ค้าว่าแม่ค้าเอาเส้นหมี่น้ำตกถ้วยนึง
เออ
แล้ว แม่ค้าก็มาเสิร์ฟผม
เออ
แล้วทีนี้ผมบอกแม่ค้าว่าแม่ค้าผมอยู่ในก๋วยเตี๋ยว
เออ
แม่ค้าเนี่ยพูดคำนี้เกือบทะเลาะกับแม่ค้าเลย
แม่ค้าพูดอะไรแค่บอกว่าแม่ค้าแม่ค้าผมอยู่ในก๋วยเตี๋ยว
แม่ค้าพูดว่ามึงไปอยู่ทำเหี้ยอะไรในก๋วยเตี๋ยวมึงไม่ร้อนเลยไอ้สัส
ดูดิ เขาหมายถึงมึงกำลังหมายถึงเส้นผม
ใช่
แต่แม่ค้าเขานึกว่ามึงลงไปในชามก๋วยเตี๋ยว มุกบริษัทไม่เล่นก็ไม่ได้
ในแผ่นดินตองอูประเทศ
พุทธเจ้าค่ะ
ตั้งแต่สิ้นพระบิดาอารมณ์พยาม
รับได้เก้า
เสด็จพี่ให้นามว่าเสมิงยาง กูเป็นยัง
พุทธเจ้าค่ะ
ก็ยังทุกข์พระทัยไม่หาย ใครอยากจะรู้ มึงชื่ออะไร
หม่อมฉันชื่อว่าไอ้จวด
ไอ้จวด
พุทธเจ้าค่ะ
พร้อมกับมึง
มิสเตอร์อาร์ต
มิสเตอร์อาร์ต
นามสกุลกระแทกเบ้าดังโบ๊ะ
ไอ้มิสเตอร์อาร์ตกระแทกเบ้าดังโบ๊ะ
รับได้เกล้าพระเจ้าค่ะ
กูใครอยากจะรู้ความจริง ใครกันวะ ที่เป็นคนทำร้ายพระบิดากู
ฝ่าบาท หม่อมฉันจะเล่าให้พระองค์ฟัง มีศึกทำสงคราม มาจากเมืองหงสาวดี
พระองค์พระเจ้าค่ะกระหม่อมนี้อยากจะบอกพระองค์ซะเหลือเกินว่า กระหม่อมสองคนเล่าไปพูดอะไรไป
ก็ไม่รู้เรื่อง
พระองค์จะไปเชื่อถืออะไรกระหม่อมสองคนได้แล้วพระเจ้าค่ะ
เมื่อเจ้ากูบอกมีสงครามแต่ว่ามึงโกหกกู
ไม่
หม่อมฉันรู้แค่นี้
พูด
ก็ได้
ไอ้ตัวมันพูดอะไรเชื่อถือได้ที่ไหนล่ะ
ในแผ่นดินตองอูประเทศ กูหาความจริงจากเสด็จพี่ไม่ได้เลย ว่าใครเป็นคนทำร้ายพระบิดากู แต่กูใครอยากจะรู้ความจริง ว่าคนในตองอูประเทศ จะมีใคร มาชี้แจงแถลงไขกับความจริงของพระบิดากู
ไม่รู้พระเจ้าค่ะ หม่อมฉันไม่สามารถที่จะเล่าได้
กระหม่อมฉันเองพี่ค่ะ
ราชครู
โอ้
ดีนะครูมาทันไม่งั้นพวกฉันตายห่ากันแน่เลย
พระราชครู
พระราชบุตร
ด้วยข้าพเจ้าใครอยากจะรู้ความจริง เมื่ออดีตการ ว่าพระบิดาอารมณ์พยา สิ้นระวังน้ำมนต์พจน์ด้วยเหตุใด ใครเป็นผู้ทำร้าย แต่ราชครูเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่สามารถจะชี้แจงแถลงไขข้าพเจ้าได้รู้ได้ เพราะข้าพเจ้าไม่สามารถเอาความจริงจากพระเชษฐาได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว ถ้าครูรู้ ช่วยแจ้งความจริงข้าพเจ้าได้รู้ทีเถิด เกิดเพราะสาเหตุใดกัน
ขอเดชะพี่ค่ะ ด้วยบัดเวลานี้ ท่านราชบุตร อายุเท่าไหร่แล้วพี่ค่ะ
20 ชนสา
แม้นหากว่า20 ชนะสา
โตแล้ว
ถ้าท่านอยากจะรู้ กระหม่อมก็จะเล่า ถือว่าถึงชนสาที่ควรรู้ได้แล้ว
แก่แล้ว
เมื่อ20 กว่าปีก่อนนั้น ได้เกิดศึกเกิดสงครามระหว่างตองอูประเทศและหงสาวดี ได้กีฬากองทัพ โดยพระองค์ท่านอรองพญา เสด็จพ่อของท่าน แต่กลับพลาดท่าเสียทีพ่ายให้หงสาวดี โดนพระแสงดับประหัตประหาร โดยองค์กษัตริย์ ศรีหงสาพะยะค่ะ เป็นความจริงพะยะค่ะ
จริงพะยะค่ะ
ฟังคำกูให้มัน กูจะยกกองทัพเข้าสู่หงสาวดี มีดหนึ่งเล่ม ม้าหนึ่งตัว กูจะไปแก้แค้นให้กับพระบิดา
ไม่ได้นะพี่ค่ะ
สดับโสดพจนา
ห้ามยังไง
ข้าตกพระไทย
หม่อมฉันก็ตกใจ
ชะในลือทำได้ โดยไม่ คิด ให้พี่โลดโกรธกล่าว จะเอาชีวิต กูจะปลิดชีพ ลงสัง
แล้วทำไมอ่ะ
ขาร
ไปไม่ได้นะพี่ค่ะ
พระองค์
ราชบุตร
อะไรจะเกิดขึ้นระหว่างศึกสองแผ่นดิน เมื่อความแค้นนี้ประทุอยู่ในใจ
พวกมึงทั้งสอง อย่าได้ช้า ราชบุตรไปแค่มีดเล่มเดียวตัวคนเดียวเป็นไปไม่ได้ที่จะต้านทัพของสาวดีรีบไปห้าม
ครับผมไปแล้ว
พาราชบุตรกลับมาให้ได้นะ